คำอธิบายแสดงความสัมพันธ์เชิงขยายความ ช่วงที่เจ็ด เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหา เมื่อได้รับสุขเวทนาก็พอใจชอบใจติดใจอยากได้และอยากได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับทุกขเวทนาก็ขัดใจ อยากให้สิ่งนั้นสูญสิ้นพินาศไปเสีย อยากให้ตนพ้นไปจากทุกขเวทนานั้น และอยากได้แส ดิ้นรนไปหาสิ่งอื่นที่จะให้สุขเวทนาต่อไป เมื่อได้รับอุเบกขาเวทนารู้สึกเฉยๆ ก็ชวนให้เกิดอาการซึมๆเพลินอย่างมีโมหะ เป็นสุขเวทนาอย่างอ่อนๆ ที่ทำให้ติดใจได้ และเป็นเชื้อให้ขยายตัวออกเป็นความอยากได้สุขเวทนาต่อไป ตัณหานั้น เมื่อแยกให้ชัดโดยอาการก็มีสามอย่าง คือหนึ่ง กามตัณหา ความอยากได้สิ่งสำหรับสนองความต้องการทางประสาททั้งห้า เทียบความหมายที่ใช้ในภาษาอังกฤษว่า craving for sense pleasure สอง ภวตัณหา ความอยากได้สิ่งต่างๆโดยสัมพันธ์กับภาวะชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือความอยากในภาวะชีวิตที่จะอำนวยสิ่งที่ปรารถนานั้นๆได้ ในความหมายที่ลึกซึ้งคือความอยากในความมีอยู่คงอยู่ของตัวตนที่จะได้จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งยั่งยืนตลอดไป เทียบความหมายที่ใช้ในภาษาอังกฤษว่า craving for self-existence สาม วิภวตัณหา ความอยากให้ตัวตนพ้นไป ขาดหายพรากหรือสูญสิ้นไปเสียจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือภาวะชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ปรารถนา ตัณหาชนิดนี้แสดงออกในรูปที่หยาบเช่น ความรู้สึกเบื่อหน่าย ความเหงาว้าเหว ความเบื่อตัวเองความชังตัวเองความสมเพชตนเอง ความอยากทำลายเป็นต้น เทียบความหมายที่ใช้ในภาษาอังกฤษว่า craving for non-existence หรือ self-annihilation ตัณหาจึงแสดงออกในรูปต่างๆเป็นความอยากได้กามคุณต่างๆบ้าง อยากได้ภาวะแห่งชีวิตบางอย่างเช่นความเป็นเศรษฐีความเป็นผู้มีเกียรติความเป็นเทวดาเป็นต้นซึ่งจะอำนวยสิ่งที่ปรารถนาให้บ้างอยากพ้นไปจากภาวะที่ไม่ปรารถนาเบื่อหน่ายหมดอาลัยตายอยากตลอดจนถึงอยากตายบ้าง หรือในกรณีที่แสดงออกในภายนอก เมื่อถูกขัดหรือฝืนความปรารถนา ก็เป็นเหตุให้เกิดปฏิฆะความขัดใจขัดเคืองโทสะความคิดประทุษร้ายความคิดทำลายผู้อื่นสิ่งอื่นเป็นต้น ช่วงที่แปด ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน เมื่ออยากได้สิ่งใด ก็ยึดมั่นเกาะติดเหนียวแน่น ผูกมัดตัวตนติดกับสิ่งนั้น ยิ่งอยากได้มากเท่าใด ก็ยิ่งยึดมั่นแรงขึ้นเท่านั้น ในกรณีที่ประสบทุกขเวทนา อยากพ้นไปจากสิ่งนั้น ก็มีความยึดมั่นในแง่ชิงชังต่อสิ่งนั้นอย่างรุนแรง พร้อมกับที่มีความยึดมั่นในสิ่งอื่นที่ตนจะดิ้นรนไปหารุนแรงขึ้นในอัตราเท่าๆกัน จึงเกิดความยึดมั่นในสิ่งสนองความต้องการต่างๆยึดมั่นในภาวะชีวิตที่จะอำนวยสิ่งที่ปรารถนา ยึดมั่นในตัวตนที่จะได้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยึดมั่นในความเห็นความเข้าใจทฤษฎี และหลักการอย่างใดอย่างหนึ่งที่สนองตัณหาของตน ตลอดจนยึดมั่นในแบบแผนข้อยึดถือปฏิบัติวิธีการต่างๆที่สนองความต้องการของตัวตน ช่วงที่เก้า อุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ ความยึดมั่น ย่อมเกี่ยวข้องไปถึงภาวะชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง ความยึดมั่นนั้นแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่ง คือเป็นการนำเอาตัวตนไปผูกมัดไว้ หรือทำให้เป็นสิ่งเดียวกันกับภาวะชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นภาวะชีวิตที่อำนวยสิ่งที่ปรารถนา หรือเป็นภาวะชีวิตที่ช่วยให้พ้นไปจากสิ่งที่ไม่ปรารถนา ในเวลาเดียวกัน เมื่อมีภาวะชีวิตที่ต้องการ ก็ย่อมมีภาวะชีวิตที่ไม่ต้องการอยู่ด้วยพร้อมกัน ภาวะชีวิตที่ถูกยึดเกี่ยวเกาะไว้นี้เรียกว่าอุปติภพ เมื่อยึดมั่นในภาวะชีวิตนั้น จึงคิดมุ่งหมาย หรือมีเจตจำนงเพื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงความเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วลงมือทำการต่างๆเริ่มแต่คิดสร้างสรรค์ปรุงแต่งแสวงวิธีการต่างๆดำเนินการตามจุดมุ่งหมาย แต่ความคิดและการกระทำทั้งหมดนั้นย่อมถูกผลักดันให้ดำเนินไปในทิศทางและในรูปแบบที่อุปาทานกำหนด คือเป็นไปตามอำนาจของความเชื่อถือความคิดเห็นความเข้าใจ ทฤษฎีวิธีการความพอใจชอบใจอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตนยึดถือไว้ จึงแสดงออกซึ่งพฤติกรรมและกระทำการต่างๆโดยสอดคล้องกับอุปาทานนั้น ตัวอย่างในชั้นหยาบ เช่น อยากเกิดเป็นเทวดา จึงยึดถือในลัทธิคำสอนประเพณีพิธีกรรมหรือแบบแผนความประพฤติอย่างใดอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าจะให้ไปเกิดได้อย่างนั้น จึงคิดมุ่งหมายกระทำการต่างๆไปตามความเชื่อนั้น จนถึงว่า ถ้าความยึดมั่นรุนแรง ก็ทำให้มีระบบพฤติกรรมที่เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะตัวเกิดขึ้นแบบใดแบบหนึ่ง หรือตัวอย่างใกล้เข้ามา เช่น อยากเป็นคนมีเกียรติ ก็ย่อมยึดมั่นเอาคุณค่าอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นความมีเกียรติ ยึดมั่นในแบบแผนความประพฤติที่สอดคล้องกับคุณค่านั้น ยึดมั่นในตัวตนที่จะมีเกียรติอย่างนั้นอย่างนั้น เจตจำนงและการกระทำ ก็มุ่งไปในทิศทางและรูปแบบที่ยึดไว้นั้น พฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกก็มีรูปลักษณะสอดคล้องกัน อีกตัวอย่างหนึ่ง อยากได้ของมีค่าของผู้อื่น จึงยึดมั่นในภาวะที่ตนจะเป็นเจ้าของสิ่งของนั้น จึงยึดมั่นในความเคยชินหรือวิธีการที่จะให้ได้สิ่งของนั้นมา ไม่รู้โทษและความบกพร่องของวิธีการที่ผิด จึงคิดนึกมุ่งหมายและกระทำการตามความเคยชินหรือวิธีการที่ยึดไว้ กลายเป็นการลักขโมยหรือการทุจริตขึ้น ความเป็นเจ้าของที่ยึดไว้เดิม กลายเป็นความเป็นโจรไป โดยนัยยะนี้เพื่อผลที่ปรารถนา มนุษย์จึงทำกรรมชั่วเป็นบาปเป็นอกุศลบ้าง ทำกรรมดีเป็นบุญเป็นกุศลบ้าง ตามอำนาจความเชื่อถือความยึดมั่นที่ผิดพลาดหรือถูกต้องในกรณีนั้นๆ กระบวนพฤติกรรมที่ดำเนินไปในทิศทางแห่งแรงผลักดันของอุปาทานนั้น และปรากฏรูปลักษณะอาการสอดคล้องกันกับอุปาทานนั้นเป็นกรรมภพ ภาวะแห่งชีวิตที่สืบเนื่องมาจากกระบวนพฤติกรรมนั้น เช่นความเป็นเทวดาความเป็นคนมีเกียรติ ความเป็นเจ้าของและความเป็นโจรเป็นต้น เป็นอุปัติภพ อาจเป็นภพหรือภาวะแห่งชีวิตที่ตรงกับความต้องการหรือภพที่ไม่ต้องการก็ได้ ปฏิจจสมุปบาทช่วงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในการทำกรรมรับผลกรรม การก่อนิสัยและสร้างบุคลิกภาพ ช่วงที่สิบ ภพเป็นปัจจัยแก่ชาติ ชีวิตที่เป็นไปในภาวะต่างๆทั้งหมดนั้น ว่าตามความหมายที่แท้ก็คือขันธ์ห้าที่เกิดดับเปลี่ยนแปลงไป โดยมีคุณสมบัติที่สะสมเพิ่มลดในด้านต่างๆตามเหตุปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ซึ่งมีเจตจำนงคือเจตนาเป็นตัวนำทำให้กระแสโดยรวมหรือกระบวนธรรมนั้นๆมีลักษณะอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ขันธ์ห้าที่รวมเป็นชีวิตนั้น เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะตลอดเวลา เมื่อกล่าวถึงความจริงนั้นด้วยภาษาตามสมมติ จึงพูดว่า คนเรานี้เกิดแก่ตายอยู่ทุกขณะ อย่างที่อรรถกถาแห่งหนึ่ง คือคัมภีร์ปรมัตถโชติกา กล่าวว่า โดยปรมัตถ์ เมื่อขันธ์ทั้งหลายเกิดอยู่แก่อยู่ตายอยู่ การที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเกิดแก่และตายอยู่ทุกขณะดังนี้ ก็พึงทราบว่า เป็นอันได้ทรงแสดงให้เห็นแล้วว่า ในสัตว์ทั้งหลายนั้น การเล็งถึงขันธ์เสร็จอยู่แล้วในตัวอย่างไรก็ตาม สำหรับปุถุชน ย่อมไม่ใช่มีเพียงการเกิดดับของขันธ์ห้าตามธรรมดาของธรรมชาติเท่านั้น แต่เมื่อมีภพขึ้นตามอุปาทานแล้ว ก็เกิดมีตัวตนซึ่งสำนึกตระหนักขึ้นมาว่าเราได้เป็นนั่นเป็นนี่ อยู่ในภาวะชีวิตอันนั้นอันนี้ ซึ่งตรงกับความต้องการหรือไม่ตรงกับความต้องการ พูดสั้นๆว่า ตัวตนเกิดขึ้นในภพนั้นจึงมีตัวเราที่เป็นเจ้าของ ตัวเราที่เป็นโจร ตัวเราที่เป็นคนไม่มีเกียรติ ตัวเราที่เป็นผู้ชนะ ตัวเราที่เป็นผู้แพ้เป็นต้น ในชีวิตประจำวันของปุถุชน การเกิดของตัวตนจะเห็นได้เด่นชัด ในกรณีความขัดแย้ง เช่นการถกเถียง แม้ในการเถียงหาเหตุผล ถ้าใช้กิเลสไม่ใช้ปัญญา ก็จะเกิดตัวตนที่เป็นนั่นเป็นนี่ชัดขึ้นมาว่าเราเป็นนายเราเป็นผู้มีเกียรติ พร้อมกับเขาเป็นลูกน้องเขาเป็นคนชั้นต่ำ นี่เป็นความเห็นของเรา เราถูกขัดแย้ง ทำให้ความเป็นนั่นเป็นนี่ด้อยลงพร่องลง หรือจะสูญสลายไป เมื่อชรามรณะปรากฏ ชาติก็ยิ่งชัด แต่เพราะมีชาติจึงมีชรามรณะได้ ช่วงที่สิบเอ็ด ชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ เมื่อมีตัวตนที่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ย่อมมีตัวตนที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวตนที่ขาดพลาด หรือพรากจากความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวตนที่ถูกคุกคามด้วยความขาด พลาด หรือพรากไปจากความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และตัวตนที่ถูกกระทบกระทั่งถูกขัดขวางขัดแย้งให้กระแสความเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสะดุด หวั่นไหว สะเทือนลดด้อยลง พร่องลงเสื่อมลงไป ไม่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมอย่างที่อยากให้เป็นและอย่างที่ยึดถืออยู่ เมื่อตัวตนเกิดมีขึ้นแล้ว ก็อยากจะดำรงอยู่ตลอดไป อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่ต้องการ หรืออยากให้ภาวะแห่งชีวิตที่ต้องการนั้นอยู่กับตัวตนตลอดไป แต่เมื่อตัวตนเกิดมีขึ้นได้ ตัวตนก็ย่อมเสื่อมสลายได้ แม้เมื่อยังไม่สูญสลายก็ถูกคุกคามด้วยความพร่องตัว และความสูญสลายที่จะมีมา จึงเกิดความหวาดกลัวต่อความถูกหวั่นไหว กระทบกระแทกและความสูญสลาย และทำให้เกิดความยึดมั่นผูกพันตัวตนไว้กับภาวะชีวิตนั้นให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้น ความกลัวต่อความสูญสลายแห่งตัวตนนี้ เกิดสืบเนื่องมาจากความรู้สึกถูกคุกคามและหวาดกลัวต่อความตายของชีวิตนี้นั่นเอง ซึ่งแฝงอยู่ในจิตใจอย่างละเอียดลึกซึ้งตลอดเวลา และคอยบีบคั้นพฤติกรรมทั่วๆไปของมนุษย์ ทำให้หวาดกลัวต่อความพลัดพรากสูญสลาย ทำให้ดิ้นรนไขว่คว้าภาวะชีวิตที่ต้องการอย่างเร่าร้อน ทำให้เกรงกลัวและผิดหวังเมื่อได้รับทุกขเวทนา และทำให้เสวยสุขเวทนาอย่างกระวนกระวายและด้วยความหวาดกลัวความพลัดพราก โดยนัยนี้ เมื่อตัวตนเกิดขึ้นในภาวะชีวิตที่ไม่ต้องการไม่เกิดในภาวะชีวิตที่ต้องการก็ดี เมื่อตัวตนเกิดได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ในภาวะชีวิตที่ต้องการแต่ต้องสูญสลายพรากไปก็ดี ถูกคุกคามด้วยความขาด พลาดและพรากจากภาวะชีวิตที่ต้องการก็ดี ความทุกข์แบบต่างๆก็ย่อมเกิดขึ้น คือเกิดโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาส และในภาวะแห่งความทุกข์เช่นนี้ ย่อมมีแต่ความไม่รู้ไม่เข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง มีความขัดข้องขุ่นมัวความหลงไหลและความมืดบอดอันเป็นลักษณะของอวิชชา จึงเกิดการดิ้นรนหาทางออกด้วยวิธีการแห่งอวิชชาตามวงจรต่อไป ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน เมื่อมีการแข่งขัน และมีการชนะเกิดขึ้น สำหรับปุถุชน จะไม่มีเพียงการชนะที่เป็นเหตุการณ์ทางสังคม ซึ่งมีความหมายและวัตถุประสงค์ตามที่สมมติหรือตกลงกำหนดวางกันไว้เท่านั้น แต่จะมีความเป็นผู้ชนะที่ยึดมั่นไว้กับความหมายพิเศษบางอย่างเฉพาะตัวด้วยอุปาทานด้วย ความเป็นผู้ชนะนั่นก็คือภพ ในบางโอกาส โดยเฉพาะในกรณีของคนมักหยิ่งพยอง หรือในกรณีเกิดเรื่องกระทบกระเทือนใจ ก็จะเกิดความรู้สึกโผล่ขึ้นมาว่า เราเป็นผู้ชนะ ตัวเราเกิดขึ้นในความเป็นผู้ชนะ การเกิดนั้นเรียกว่าชาติ แต่ความเป็นผู้ชนะของเราในความหมายสมบูรณ์เต็มตัวต้องพ่วงเอาความมีเกียรติความยกย่องเยินยอความได้ผลประโยชน์ความนิยมชมชอบ การยอมรับของผู้อื่นเป็นต้นไว้ด้วย ความเกิดของตัวเราในความชนะหรือความชนะของเรา จึงเกิดพร้อมกับการจะต้องมีผู้ยอมรับ ยกย่องเชิดชู การทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งแพ้ไปได้การได้ทำหรือแสดงออกอะไรสักอย่างที่สุดขีดของความอยากเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง จากนั้น ในขณะเดียวกับที่ตัวเราในฐานะผู้ชนะ พร้อมทั้งความหมายต่างๆที่พ่วงอยู่กับมันเกิดขึ้น ความสมหวังหรือไม่สมหวังก็เกิดขึ้น เมื่อสมหวังก็จะตามมาด้วยความรู้สึกที่จะต้องผูกพันมัดตัวไว้กับความเป็นผู้ชนะนั้นให้แน่นแฟ้น เพราะกลัวว่าความเป็นผู้ชนะจะสูญสิ้นไปจากตน กลัวว่า ความยอมรับนิยมยกย่องเชิดชูที่ได้รับในฐานะนั้นจะไม่คงอยู่อย่างเดิม จะลดน้อยลงเสื่อมไปหรือหมดไปจากตน เมื่อพบเห็นผู้ใดผู้หนึ่งแสดงอาการไม่เชิดชูให้เกียรติอย่างที่หวังหรือเท่าที่หวัง หรือการยกย่องเชิดชูเกียรติที่เคยได้อยู่มาลดน้อยลง ก็ย่อมเกิดความขุ่นมัวหม่นหมองใจ และอุปายาสความคับแค้นใจความสิ้นหวัง เพราะตัวตนในภาวะผู้ชนะนั้นกำลังถูกกระทบกระแทกหรือถูกบีบคั้นกำจัดให้พรากไปเสียจากภาวะผู้ชนะ คือกำลังถูกคุกคามด้วยชรามรณะ ความเสื่อมโทรม และความสูญสลายจากภพ คือความเป็นผู้ชนะพร้อมทั้งคุณค่าผนวกต่างๆที่ยึดไว้ เมื่อภาวะการดำเนินไปเช่นนี้ ความรู้สึกขุ่นมัวหม่นหมองกังวลผิดหวังต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมด ซึ่งมิได้ถูกขุดทิ้งโดยสติและสัมปชัญญะ สัมปชัญญะนี้เป็นชื่อหนึ่งของปัญญา เมื่อไม่ได้ถูกขุดทิ้งโดยสติและสัมปชัญญะ ความรู้สึกขุ่นมัวหม่นหมองกังวลผิดหวังต่างๆนั้นก็จะเข้าหมักหมมทับถมในสันดาน มีผลต่อบุคลิกภาพและพฤติกรรมของบุคคลนั้น ตามวงจรปฏิจจสมุปบาทต่อไป เป็นการเสวยเวทนาอย่างที่เรียกว่าหมกตัวหรือผูกมัดตัว ขอให้ตั้งข้อสังเกตง่ายๆว่า เมื่อมีตัวตนในความรู้สึกเกิดขึ้น ก็ย่อมมีความกินเนื้อที่ เมื่อกินเนื้อที่ก็มีขอบเขตหรือถูกจำกัด เมื่อถูกจำกัด ก็มีการแยกตัวออกต่างหาก เมื่อมีการแยกตัวออกต่างหาก ก็มีการแบ่งว่าตัวเราและไม่ใช่ตัวเรา เมื่อตัวตนของเราเกิดขึ้นแล้ว ก็ขยายตัวเบ่งพองออกพร้อมด้วยความอยากได้อยากแสดงต่อตัวตนอื่นๆพุ่งออกมา แต่ตัวตนและความอยากนั้นไม่สามารถขยายออกไปอย่างอิสระ ไม่มีที่สุด ต้องถูกฝืนกดหรือข่มไว้โดยบุคคลนั้นเอง ในกรณีที่เขามีความสำนึกในการแสดงตัวแก่ผู้อื่นว่าตนเป็นคนดี หรือถ้าตนเองไม่กดหรือข่มไว้ ปล่อยให้แสดงออกเต็มที่ก็ย่อมเกิดการปะทะขัดแย้งในภายนอก และแม้แสดงออกได้เต็มที่ก็ทำให้พลังในตนเองลดน้อยลง เสริมกำลังความอยากให้แรงยิ่งยิ่งขึ้น และความรู้สึกพร่องให้มากขึ้นมากขึ้นในคราวต่อๆไป เป็นการเพิ่มโอกาสให้แก่ความขัดแย้งและการปะทะที่จะแรงยิ่งยิ่งขึ้น และหมดความเป็นตัวของตัวเองลงไปทุกที ความสมบูรณ์เต็มอยากจึงไม่มี และความกดดันขัดแย้งกระทบกระทั่งบีบคั้นย่อมเกิดขึ้นได้ในทุกกรณี